สวัสดีครับโค้ชผม First Jobber อยากทราบแนวทาง เอ่อ การซื้อรถคันแรกนะครับ อ่ะ สิ่งที่ผมจะชวนทุกครั้งเลยเวลาน้องๆนะเรียนจบใหม่ๆอยากจะมีรถเนี่ยผมอยากจะให้ชวนคิดถึงอันดับที่หนึ่งก่อนก็คือความจำเป็นในการมีรถคันนั้น นะฮะ เอิ่มถ้าเกิดมันจำเป็นแบบจัดๆยกตัวอย่างเช่นงานที่เราทำเราเป็นเซลล์แล้วเขาให้ บังคับนะว่าต้องมีรถอันนี้ก็เข้าใจได้ หรือที่ทำงานเราเนี่ยนะครับ ให้เงินเดือนดีจริงๆแต่ว่ามันอยู่ไกลมากนะครับเราอาจจะต้องชั่งใจระหว่างซื้อรถกับไปพักอยู่ใกล้ๆ นะฮะอ่ะสมมติว่าเลือกซื้อรถอ่ะแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้นผมชวนคิดถึงความจำเป็นก่อนนะครับว่าเออไม่มีเนี่ยการทำงานเราลำบากเลยไม่มีมันแย่เลยหรือเปล่าอยากจะชวนคิดอันนี้ก่อนเป็นอันดับแรก อันที่สอง ผมอยากชวนมองและทำความเข้าใจค่าใช้จ่ายโดยรวมที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาคุยเรื่องรถบอกไม่เป็นไรออกมาสักคันนึงเถอะ เจ็ดแปด แสนก็ส่งเดือนละหมื่นสมมุตินะ ผ่อนไหว นะครับต้องบอกว่า มีรถหนึ่งคันเนี่ยไม่ใช่ผ่อนอย่างเดียวนะน้องนะ น้ำมันก็มานะฮะอย่างเช่นขับติดๆในกรุงเทพเนี่ย เดือนหนึ่งต้องมี สามพัน ละมั้งใช่ไหมถ้าขับทุกวัน นะฮะยังมีค่าจอดรถอีกค่าทางด่วนอีกนะฮะมีตรวจสภาพ มีประกันมีต่อทะเบียน งั้นพูดให้ฟังก่อนว่ามันก็จะมีรายจ่ายแบบนี้เพิ่มขึ้นมา ในขณะที่รายจ่ายบางอย่างก็อาจจะลดลงก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางแบบเดิมเคยขึ้นมอเตอร์ไซค์ต่อรถไฟฟ้าอันนี้ก็อาจจะลดลงไป นะฮะเพราะฉะนั้นให้ลองเห็น ต้นทุนโดยรวมสิ คือความจำเป็นอะกระโดดมาแล้วคือข้ามมาแล้วคือจำเป็นเว้ยต้องซื้อเว้ยขาดไม่ได้เว้ยไม่มีกูทำงานไม่ได้ไม่มีอยู่ไม่ได้เอออันนี้เข้าใจ สองต้นทุนโดยรวมเป็นยังไงลองเอาต้นทุนโดยรวมโยนใส่ในตาราง Excel ซิทำรายรับรายจ่ายดูซิ ถอดค่าใช้จ่ายการเดินทางเก่าออกเปลี่ยนอันใหม่ใส่เข้าไปทั้งชุด ยังเป็นบวกอยู่ไหมกระแสเงินสดยังดีอยู่หรือเปล่า นะฮะคือผม เตือนง่ายๆแบบนี้ เวลาคนเราอยากจะได้อะไรมากๆเนี่ยเราจะมีเหตุผลร้อยแปดที่บอกกับตัวเองว่าจำเป็น งั้นเพิ่มไปแล้วกัน จำเป็นแล้วพร้อมหรือเปล่า นะจำเป็นแล้วพร้อมไหมเราพร้อมใช่ไหมที่จะผ่อนมันสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีแล้วแต่สัญญา นะครับงั้นอยากจะให้เช็คตรงนี้เป็นจุดที่เป็นเรื่องสำคัญถ้าเช็คแล้วปรากฏว่าอืม ตัวเลขมันไม่ค่อยดี นะปริมปริมนะไม่เหลือเก็บเหลือออมมันก็ทำได้สองทางคือใจเย็น เลื่อนการซื้อไปก่อนโดยการเก็บเงินสะสมเอาไว้ดาวสักหน่อย หรือ ลดขนาด อ่า รถที่เราต้องการลงมาสักนิดนึงเพื่อให้ประหยัดหน่อยแล้วผ่อนแล้วทำให้ตัวเลขมันโอเคไม่ติดลบ ผ่อนแล้วก็ยังมีเงินเหลือเก็บ นะฮะก็เชียร์ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเป็น แนวทางนะฮะ เออ แต่ต้องบอกเลยว่ารถนี่มันผูกกับอารมณ์เหมือนกันนะครับบางทีเราก็มีเหตุมีผลร้อยแปดแหละ ปรากฏว่าแฟนเราก็บอกว่าเนี่ยฝนตกอย่างเงี้ย นั่งแท็กซี่ก็ลำบากเนาะเออแล้วก็ ถ้าต่อรถไฟฟ้าลงมาก็เป็นยังไงก็เปียกอีกใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยนะอา <laughs> โอเค นะเออไอ้ที่โค้ชหนุ่มบอกไปเมื่อกี้เรียบร้อยลืม ลืมนะฮะเสียงโค้ชหนุ่มมันจะไปสำคัญได้ยังไงล่ะกับแฟนผมเดือดร้อนนะครับโค้ชนะฮะอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะ